สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัฟฟาน ละใบเดอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่สิบห้าครับ เทพารักษ์กับคนตัดไม้ ยังมีชาวป่าผู้หนึ่งขณะที่ตัดต้นไม้อยู่ริมลำธารทำขวานหลุดมือพลัดตกจมหายลงไปในน้ำตัวเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นครั้นจะลงไปงมก็กลัวจมน้ำตายรู้ไม่รู้ที่จะทำประการใดก็นั่งลงกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมลำธารนั้น เทพารักษ์ที่เป็นผู้รักษาลำธารมีความสงสารจึงมาปลอบโยนเอาใจให้หยุดร้องไห้ แล้วก็ลงไปงมเอาขวานทองขึ้นมาส่งให้เล่มหนึ่ง ชายผู้นั้นเห็นเห็นว่าไม่ใช่ขวานของตนก็ไม่รับเอาจึงบอกไปแก่เทพารักษ์ว่าขวานของข้าพเจ้าไม่ใช่เล่มนี้ เทพารักษ์ก็วางขวานนั้นเสีย ลงไปงมใหม่ให้ใหม่ คราวนี้เทพารักษ์ถือขวานเงินขึ้นมาส่งให้ชายผู้นั้นก็ไม่รับอีก ยืนยันว่าไม่ใช่ขวานของตนอยู่นั่นเอง ครั้งนี้เทพารักษ์เอางมเอาขวานเหล็กเล่มที่ตกน้ำนั้นมาให้ชายผู้นั้นก็ดีใจยกมือขึ้นไหว้แล้วรับเอา